สวัสดีครับ วันนี้รีวิว Find N3 นะจาก OPPO ครับ คลิปนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะลงพร้อมกับ Find N3 Flip ไหม แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าดูทั้ง2รีวิวคู่กันเนี่ยก็จะดีจะได้เห็นว่ามือถือ 2 ตัวนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจรุ่นเดียวเนี่ยจะดูแค่รุ่นเดียวหรือว่ารีวิวเดียวก็ได้ครับ ก็ตอนนี้ OPPO ออก 2 รุ่นนี้มาครับ พับเล็กกับพับใหญ่นะ พับใหญ่เนี่ยปีนี้ OPPO เอามาขายในประเทศไทยเป็นปีแรกครับ ปีที่แล้วหรือว่ารุ่นที่แล้วเนี่ย Find N2 Flip ขายพับเล็กเป็นรุ่นแรกครับ แต่ว่าพับใหญ่เพิ่งเอามาขายปีนี้ครับ แล้วก็คราวนี้จัดหนักจัดเต็มครับ มีสเปคที่ดุดัน มีกล้องที่เทพมากๆ ก็อาจจะเรียกว่า King of Camera ก็ได้นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องหลักเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว แล้วก็ให้เซ็นเซอร์ที่ใหม่ที่สุดท็อปที่สุดของ Sony มาเลยครับ ภาพที่ได้ออกมาก็เวอร์วังอลังการครับ มีความสวยงามสุดๆนะ ในรีวิวนี้เดี๋ยวพงรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ในรีวิวนี้นะ พงจะแบ่งการรีวิวออกเป็น 4 ส่วนนะครับ อย่างแรกก็คือดีไซน์ภายนอกนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือตัวกล้องเป็นหลัก อย่างที่ 3 สเปค อาจจะพูดสั้นๆไวๆนะ เพราะพงคิดว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อนะ แล้วก็สุดท้ายประสบการณ์การใช้งานว่าพับใหญ่ของ OPPO คราวนี้มันเจ๋งยังไง แล้วก็มีประสบการณ์การใช้งานยังไง ติดขัดยังไงนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเชื่อว่าสินค้าหรือ Product อะไรสักอย่างที่ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากมากนะที่เราจะหาอะไรสักอย่างที่มัน perfect สมบูรณ์ได้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีแบบจุดเล็กจุดน้อยที่ติดติดขัดขัดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงไหนที่พงใช้แล้วติดขัด ตรงไหนที่พงใช้แล้วชอบ พงก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ตอนนี้เรามาเริ่มรีวิวกันจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือเรื่องดีไซน์กันก่อน อย่างแรกเลยต้องบอกว่ามือถือเครื่องนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีบัมกล้องด้านหลังขนาดใหญ่มาก แล้วก็มี 3 กล้องครับ ก็ถือว่ากล้องเทพๆ แต่ว่าถ้ามาดูด้านหน้านะ Always on Display ก็มี แล้วจอด้านหน้าเนี่ยเป็นจอที่ใหญ่ 6.3 นิ้วครับ ถือว่าจอด้านหน้าเนี่ยเป็นจอที่ใช้งานได้เหมือนมือถือทั่วๆไปปกติ 1 เครื่องเลยครับ เวลาที่เราจะตอบแชทหรือว่าเวลาที่เราจะคุยแชทเสพคอนเทนต์เนี่ยเหมือนเราใช้มือถือ bar type ปกติได้เลยครับ ตรงนี้ถือว่ามันเป็นจอหลักเลยนะ จอในเนี่ยผมถือว่าเป็นจอรอง จอนอกเป็นจอหลัก เพราะว่าเราใช้ได้เหมือนมือถือ 1 เครื่องปกติเลยครับ ดีไซน์โดยรวมเนี่ยตัวเครื่องก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับก็แต่ว่าฝาหลังเนี่ยโดดเด่นด้วยวัสดุที่เหมือนหนังนะ คือมันไม่ใช่หนังแท้ครับ เป็นหนังสังเคราะห์ แต่ว่ามันทำให้ feeling การจับเนี่ยดีมากๆนะครับ คือเวลาที่เราจับมือถือเล่นมือเดียวนะ อันนี้ผมบอกก่อนเลยว่ามันดีมากๆครับ เพราะว่า ตัวนิ้วโป้งเราเนี่ยจะจับโลหะนะครับ แต่ว่าตัวด้านหลังเนี่ยนิ้วของเราจะจับวัสดุที่เป็นหนังนั่นเองครับ ทำให้เวลาเราจับแบบนี้มันเป็น feeling การจับแบบใหม่ครับ เนื่องจากว่าวัสดุที่เป็นแบบวัสดุที่อยู่กับมนุษย์มายาวนานนะ ถ้าลองนึกภาพตามผมก็จะมีไม้ มีโลหะนะครับ มีหนังแล้วก็มีผ้าครับ เป็นสีวัสดุที่คลาสสิกมากๆ ปกติเนี่ยเราก็จะได้วัสดุอย่างเดียวในตัวเครื่องมือถือ 1 เครื่อง แต่ว่ารอบนี้เราก็จะได้สัมผัสของทั้งโลหะและหนังไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็มี 2 สีนะครับ สีดำกับสีทองนะ ถ้าพงจำไม่ผิด แต่ว่าพงได้สีดำมาครับ สีก็จะออกเป็นเทาๆไทเทเนียมไทเทเนียมแบบนี้นะครับ พงคิดว่าหลายๆคนน่าจะนึกสีของตัวเครื่องออกครับ แล้วก็ตัวเคสที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่อง หมายความว่าสีมันจะไปโทนเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องสีดำก็จะได้เคสสีดำครับ แต่ว่าตรงนี้พงเลือกที่จะไม่ใส่เคสครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยขนาดความหนากำลังดีเลย คือความหนาเนี่ยใกล้เคียงกับ iPhone แบบใส่เคสบางๆนะครับ iPhone 15 Pro นะใส่เคสบางๆ ความหนาใกล้ๆกันเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงแบบไม่ต้องไปเทียบกับโทรศัพท์รุ่นอื่นครับ ความหนาเนี่ยต้องบอกว่าถือมือเดียวใช้งานสบายมากๆนะ ใช้งานได้ดีมากๆ แบบที่ไม่ต้องไปสนใจใครเลยว่าใครจะบอกว่ามันหนาหรือมันจะบางครับ ถือว่าถือได้เข้ามือปกติดีมากๆเลย อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเนี่ยมันคือแบบ generation ของมือถือพับที่มาลงตัวแล้วสามารถซื้อมาใช้ได้แบบสบายใจ ส่วนปุ่มต่างๆของตัวเครื่องครับก็ให้การกด feeling การกดที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มลด volume หรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แต่ว่าความแน่นเนี่ยก็ยังไม่ได้แน่นแบบแน่นปึกเลยอะคือให้ระดับ A เลย หรืออาจจะ A บวกนะครับ แต่ไม่ถึง S แน่นอนครับ แต่ว่าอย่างหนึ่งครับตำแหน่งปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยมันสูงไปนิดนึง คือปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยพอดีนิ้วโป้งนะ แต่ว่าตัวปุ่มเพิ่มลด volume เนี่ยมันแอบจะสูงไปสักนิดนึง ผมคิดว่าถ้ามันเลื่อนลงมาต่ำๆอีกนิดนึงได้เนี่ย แล้วเรากดถนัดกดง่ายๆ น่าจะใช้งานได้โอเคกว่า แล้วก็เรื่องของ haptic ครับ หลายคนอาจจะแบบมือถือฝาพับ haptic เป็นยังไงบ้าง haptic ก็ต้องบอกว่ามันโอเคนะ คือมันไม่ได้ top อะแต่ว่ามันก็คล้ายๆปุ่มอะคืออยู่ rank A นะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปที่ rank S แต่โดยรวมก็ถือว่ามันไม่ได้ขาดตกบกพร่องในหน้าที่มือถือ flagship สักหนึ่งเครื่องเลย แล้วก็ดีไซน์โดยรวมครับ เน้นความเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะ เพียงแต่ว่าพวกขอบข้างๆ ตรงนี้มันก็จะไม่ได้คมครับ พอมันไม่ได้คมเนี่ยเราก็ถือได้สบายมือในทุกๆส่วนเลยครับ แล้วก็ความลื่นความโค้งมนเวลาที่เขาเก็บขอบก็ต้องถือว่าเป็นงานผลิตที่อยู่ในระดับ top ระดับ flagship อย่างแท้จริง ซึ่งตรงนี้พงบอกได้เลยว่าพงเนี่ยชอบมากนะ แล้วพงก็อวยเองด้วย ก็อยากจะเป็นอย่างหนึ่งที่พงยอมรับเลยว่าในวิดีโอนี้พงอาจจะมี bias ไปทางบวกนะครับ ก็คือพงชอบมันมากๆ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่พงติดอยู่เดี๋ยวพงจะค่อยๆไล่อธิบายให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าพงอวยเนี่ยก็พงก็ยอมรับแหละว่าเรื่องที่น่าอวยผมก็อวยครับ แต่เรื่องที่มันอาจจะติดขัดนะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกจุกจิกรายละเอียดที่มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ พงก็จะบอกกับทุกคนโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ฟังจนจบนะ รีวิวอาจจะยาวสักนิดนึงครับ แล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่เขาย้ายไปปรับปรุงจากรุ่นเก่าๆเนี่ยก็คือตำแหน่งแฟลชครับ คือเขาย้ายออกจาก bump กล้องมาอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้รุ่นเก่าเนี่ยมีปัญหาคือตัวเก่าเนี่ยหรือว่า Find X6 Pro เนี่ยเคยมีคนบอกว่าตัว Flash เนี่ยพอมันอยู่ใกล้บัมกล้องเกินไปเนี่ยบางทีแสงแฟลชมันเข้าไปที่ตัวกล้องนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันย้ายออกมาด้านนอกพงลองใช้ละก็ยังไม่เจอปัญหาแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใครจะเจอปัญหาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าวิธีการใช้งานหรือว่าสถานการณ์ที่แต่ละคนใช้แฟลชเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ว่าหลังจากที่ย้ายมาแล้วเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ได้เจอปัญหาแต่อย่างใดแล้วก็สุดท้ายครับบัมกล้องใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่ให้เซ็นเซอร์1นิ้วมาก็คงจะต้องโกรธกันพอสมควรครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเข้ารีวิวเรื่องกล้องกันเลยดีกว่านะเรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกว่าโอเคสเปคเนี่ยเขาให้เซ็นเซอร์กล้องหลักมาที่สเปคท็อปที่สุดในตลาดตอนนี้ครับเซ็นเซอร์ขนาด1นิ้วแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ใหม่ที่สุดที่ท็อปที่สุดของ Sony ครับภาพที่ออกมาได้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับสวยงามมากๆครับคมกริบเลยคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบราชาเลยนะของเรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกว่ากล้องหลักเนี่ยใช่นะครับแต่ถ้าเกิดจะพูดถึงโดยรวมเนี่ยตัว telephoto กับตัว Ultra Wide เนี่ยเขา drop เซนเซอร์ลงมาจากตัว Find X6 Pro ครับอันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะคือเซนเซอร์มันไม่ได้เก่งเท่า Find X6 Pro ครับแต่ว่าระบบประมวลผลเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้เก่งอยู่เดี๋ยวเราก็ค่อยๆไปดูรายละเอียดกันคือภาพที่ออกมาได้เนี่ย character โดยรวมก็จะเหมือนกับ Find X6 Pro นะสีสวย contrast ค่อนข้างจัดภาพไม่แข็งนะครับแล้วก็ถ่ายในที่มืดได้ดีด้วย Expand Mode คราวนี้ถือว่าเจ๋งมากๆแหละคือมันเป็นโหมดที่พงชอบมากๆนะแต่ว่าจุดที่พงยังไม่ชอบก็คือปุ่ม Expand เนี่ยมันยังซ่อนอยู่เมนูด้านในยังไม่ได้ถูกเอาออกมาข้างนอกครับแล้วก็คราวนี้ตัว Expand Mode เนี่ยถ่ายได้ที่ 25 มิลกับ 17 มิลด้วยคือเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ถ่ายแบบที่ 17 มิลได้นะแล้ว 17 มิลเนี่ยก็ใช้กล้อง Ultra Wide ครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้กล้องหลักได้เต็มที่นะครับแต่ว่าเวลาที่แสงพอเพียงเนี่ยมันก็ถ่ายออกมาได้โทนเหมือนกันคุณภาพโอเคเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปดูที่มืดๆหน่อยนะครับก็จะเห็นว่าตัวแบบ Ultra Wide นะที่ถ่ายออกมาเป็น Expand เนี่ยภาพมันก็จะ drop ลงไปจากตัวกล้องหลักครับส่วน character เนี่ยมันก็ยังเหมือนกับตัวเจ้าพับเล็กนะ Find N3 Flip ก็คือเวลาในโหมด Expand เนี่ยมันแอบจะแบบ Over Expose นิดนึงเพื่อจะทำให้ภาพมันดูสว่างแล้วก็แบบดูตื่นตาตื่นใจนะครับพงก็อยากจะบอกว่าสำหรับตัวพงเองเนี่ยเวลาที่พงจะถ่ายพงก็จะลด Expose ลงมาสักนิดนึงนะเพื่อจะให้มันแบบ Expose มันพอดีพอดีอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่พงอยากจะบอกว่าคราวนี้เขาจูนมาใกล้เคียงกันแม้ว่าตัวพับเล็กเนี่ยจะใช้เป็น SoC Dimensity นะครับของ MediaTek ตัวท็อปเลยรหัส 9002 ครับแต่ว่าตัวนี้นะครับตัวพับใหญ่ Find N3 ใช้ SoC เป็น Snapdragon 8 Gen 2 ครับคือระบบประมวลผลต่างกันแต่ว่า ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะพูดถึงกล้องหลักนะครับหลายคนก็อาจจะบอกเอ้ยมันจะใกล้เคียงกันได้ยังไงก็ต้องบอกว่าถ้าเราดูผ่านๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่ยากๆแล้วก็อยากจะลงลึกจริงๆเนี่ยตัวพับใหญ่เนี่ยกล้องก็ยังได้เปรียบตัวพับเล็กอยู่นั่นเองส่วนการถ่ายภาพในโหมดปกติเนี่ยตัว Ultra Wide ในที่มืดก็จะดูทำได้ดีกว่าใน Expand Mode นะครับแต่ว่าตัว Portrait Mode เนี่ยอันเนี้ยทำได้ดีมากๆคือเนียนกริบเลยนะแล้วก็สามารถมาปรับค่า f ทีหลังได้แต่ว่าอันเนี้ยก็จะไม่เหมือนตัวพับเล็กนะครับที่เราไม่สามารถมาปรับค่า f ทีหลังได้ส่วนโหมด Macro มันก็จะเปิดทำงาน auto ให้เราเลยแล้วก็สามารถบังคับเปิดปิดได้ซึ่งอันเนี้ยถ่ายออกมาได้โอเคเลยนะแล้วก็โอเคเหมือนกันทั้งพับเล็กแล้วก็พับใหญ่เลยแล้วก็ส่วน Telephoto ครับอันนี้เขาให้มาที่ 3x นะครับ Focal Length ก็ประมาณ 70 มิลลิเมตรครับเวลาถ่ายเนี่ยก็เป็นระยะที่ผมชอบมากๆครับมันถ่ายได้สนุกถ่ายได้ง่ายแล้วก็มีโอกาสใช้ได้บ่อยด้วยครับสำหรับตัว 3x เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจเรื่องระยะนะอันนี้พงลองให้ดูนะครับพงจะไล่มาตั้งแต่ Ultra Wide นะแล้วก็ไล่มาที่กล้องหลักนะครับใน UX UI ของกล้องเนี่ยจะมี 2x ให้เราเลือกกดนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยพอเราขยับมาเป็น 3x ปุ๊บ Compose มันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนชัดเจนเปลี่ยนเซ็นเซอร์ด้วยการประมวลผลก็จะเปลี่ยนแสงมันก็อาจจะสว่างขึ้นมาสักระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็อยู่กับว่าเราตั้งค่ายังไงแล้วก็ตั้งองค์ประกอบของภาพยังไงด้วยครับซึ่งอันนี้ผมตั้งเป็น auto มุมมองที่ได้ถ้าเกิดเทียบจาก Ultra Wide เนี่ยมันก็จะห่างกันค่อนข้างเยอะครับแล้วก็สุดท้ายอันนี้ผมถ่ายมาให้ดูที่ 6x ครับถ้าเกิดว่าเราเทียบระยะ Ultra Wide กว้างสุดกับ 6x แคบสุดที่เขาให้มาเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นว่ามันแตกต่างกันเยอะมากๆถือว่ามีระยะการใช้งานที่กว้างขวางยืดหยุ่นถ่ายได้หลายระยะมากๆเลยแล้วก็สำหรับ 6x เนี่ยหลายคนถ้าเกิดดูภาพนี้ก็อาจจะบอกว่าคุณภาพมันแบบว่าไม่ได้สุดแน่นอนครับมันไม่ได้สุดเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่า optical แท้ๆนะมันใช้ตัวเลนส์ที่เป็น telephoto 3x เนี่ยแหละครับแล้วก็ crop เข้าไปนะส่วน focal length ครับอันนี้อยู่ที่145 มิลนะก็ถือว่าเป็นระยะที่เราอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยๆนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่อยากจะได้ภาพที่มันไกลกว่า 3x ระยะ 6x อันเนี้ยถือว่าไม่ใช่คุณภาพที่ดีที่สุดแหละอย่างที่บอกไปแต่ว่ามันเป็นคุณภาพที่ใช้งานได้แล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับการที่จะ crop 3x มาใช้งานตรงนี้นะครับส่วนการถ่ายวิดีโออันนี้ดีมากๆครับถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรมในทุกๆเลนส์ครับแล้วก็ footage ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็น 3x แบบ telephoto นะครับแล้วก็มี OIS มาให้ด้วยภาพก็นิ่งดีเลยสีสันอาจจะจืดสักนิดนึงนะเพราะว่าผมถ่ายทะลุกระจกนะครับซึ่งตรงนี้เรื่องสีสันจริงๆก็อาจจะไม่ได้อย่างที่ทุกคนอยากจะคาดหวังนะก็อาจจะขอโทษด้วยเพราะว่าเวลา test มันน้อยนะครับแต่ว่าผมก็ลองถ่ายมาให้ดูว่ารายละเอียดของภาพที่ถ่ายผ่านทะลุกระจกมาสีอาจจะ drop ไปสักหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่าอยู่ในคุณภาพที่โอเคมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพงอยากจะเทียบกับ iPhone 15 Pro ดูเพราะว่ามันมีเลนส์ telephoto 3x เหมือนกันซึ่ง อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่าภาพที่ขึ้นมาเนี่ยอันไหนเป็น OPPO อันไหนเป็น iPhone 15 Pro แล้วก็ มาที่เฉลยนะครับ อันนี้ก็เทียบกัน 2 ภาพให้เห็นเลยนะ ใครชอบภาพไหนทายถูกไหมยังไง พูดคุยกับพงได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ เรามาคุยกันสนุกสนุกนะครับ แต่ว่าไหนๆจะทายแล้วอะ telephoto 3x อย่างเดียวอาจจะไม่สะใจนะ มาถ่ายกล้องหลักที่ 24 มิลลิเมตรด้วยดีกว่านะ ซึ่งอันเนี้ยพงก็จะให้ดูแค่ไม่กี่ภาพนะ แล้วไม่ต้องถ่ายกันแล้วล่ะ เรามาดูกันว่าภาพที่ได้ออกมาจากมือถือ 2 เครื่องนี้ให้คุณภาพแตกต่างกันยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้พงไม่แน่ใจนะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยใครจะชอบกล้องตัวไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์พูดคุยกับพงอีกรอบได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามพงนะ พงก็จะชอบภาพจากกล้องหลักของ OPPO ตัวนี้มากกว่านะครับ แต่ผมว่าตอนนี้เราดูเรื่องรูปกันไปสักระยะละ ไปดูเรื่องสเปคกันแบบไวๆดีกว่าครับ ตัว OPPO Find N3 นะครับ หน้าจอด้านนอกมีขนาดถึง 6.3 นิ้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับ มันใช้งานได้ใหญ่ใช้งานได้สะใจใช้งานเป็นมือถือเครื่องหนึ่งปกติได้เลยครับ แล้วก็จอด้านในครับ ขนาดใหญ่ถึง 7.8 นิ้วทั้ง 2 จอเป็นจอ AMOLED เหมือนกัน ให้สีสันให้ contrast ที่สวยงามมากๆครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,400 nits ครับ ดูคอนเทนต์ HDR ได้แบบสบายใจ รองรับตัว Dolby Vision แล้วก็ลำโพงรองรับตัว Dolby Atmos ครับ ลำโพงเนี่ยให้มา 3 ตัวครับ ด้านล่างให้มา 1 ตัว ด้านบนให้มา 2 ตัว หลังจากที่พงลองใช้แล้วก็ลองฟังแบบสเตอริโอเรียบร้อยเนี่ย ต้องบอกว่าให้ความ balance ที่ดีมากๆครับ ไม่แน่ใจว่ามันเท่ากันเป๊ะไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันจะต่างกันก็คือมันต่างกันในระดับที่ผมแยกไม่ออกเอางี้ดีกว่า คือแยกไม่ออกก็บอกได้เลยครับว่า 2 ข้างมัน balance นะ เพราะฉะนั้น Experience โดยรวมในเรื่องพวกนี้ก็ถือว่าเป็น flagship ตัว top ๆอย่างแน่นอนโดยที่ไม่ต้องสงสัยอะไรนะครับ ส่วน SoC อันนี้อย่างที่บอกครับ ให้มาเป็น Snapdragon 8 Gen 2 แล้วก็ให้ RAM มาที่ 16 GB แล้วก็หน่วยความจำภายในให้มาที่ 512 GB อันนี้ให้เราใช้กันได้แบบจุกๆเลยครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 239 กรัมนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเบาสำหรับมือถือฝาพับเป็นแบบพับใหญ่พวกนี้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ ส่วนสเปคของกล้องนะครับ ตัว Ultra Wide เนี่ยให้เซ็นเซอร์มาเป็น IMX 581 ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล แล้วก็มุมมองการรับภาพอยู่ที่ 14 มิลลิเมตรครับ แต่ว่าตัวกล้องหลักเนี่ยอันนี้เป็น Sony ตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลเหมือนกัน มุมมองการรับภาพอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร ส่วนกล้อง telephoto มุมมองการรับภาพอยู่ที่ 70 มิลครับ ประมาณนี้ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์ผมไม่แน่ใจว่ารหัสอะไรครับ รู้แต่ว่า 64 ล้านพิกเซล คืออันเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่เนาะ เปิดตัวออกมาแล้วผมก็ยังหาสเปคไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้สเปค คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ อันนี้แอบเขินๆนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดเราจะไปดูสเปคกันต่อไปเนี่ย ก็ยังมีสเปคอีกนิดนึงที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆไว้ครับ ก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุ 4,805 มิลลิแอมซึ่ง 5 มิลลิแอมตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เขาส่งเคลมส่งไป test ทุกอย่างครับ ผมไม่ได้เติมเข้ามาเองด้วยนะ แล้วก็สามารถชาร์จไวได้ที่ 67 วัตต์ส่วนการอัปเดตต่างๆครับ คือจะอัปเดต Security หรือว่าความปลอดภัยเนี่ยให้ 5 ปี แล้วก็ Android เนี่ยสามารถอัปเดตติดต่อกันได้อีก 4 ปีด้วย คือพอฟังถึงเรื่องสเปค แล้วก็เวลาที่เขายืนยันมาว่าเขาจะอัปเดตอะไรให้เรากี่ปีเนี่ยอย่างน้อยๆ มือถือเครื่องละหลายๆหมื่นเนี่ยเวลาที่เราซื้อมาแล้วคาดหวังว่าจะใช้ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะอุ่นใจได้สักระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามีอีกหลาย ๆ เรื่องนะที่พงว่าทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้น่าจะต้องอยากรู้ก็คือประสบการณ์การใช้งานครับจอด้านนอกจอด้านในใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ย UX UI มีหลาย ๆ อย่างที่ดีมาก ๆ เดี๋ยวตามพงไปดูกันครับ ประสบการณ์การใช้งานอย่างที่บอกครับว่ามันเหมือนโทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับ อันนี้ลองเปิดมาเนี่ย อุ้ย เจอรูปของกินเลยน่ากินเชียว อันนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ แต่เราก็จะเห็นว่าการแสดงผลเนี่ยมันไม่แตกต่างจากโทรศัพท์ bar type ปกติสักเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ แต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าจุดตายมันอาจจะอยู่ที่การพิมพ์คีย์บอร์ดนะ อันนี้เรามาดูคีย์บอร์ดกันครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเราวาง 2 มืออย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์ปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ swipe มือเดียวง่ายๆ ก็สามารถที่จะยุบคีย์บอร์ดให้มันเล็กลงมาได้ด้วย นี่อันนี้เป็น default ของเขาเลยนะครับ แล้วพงก็เปิดเป็นแบบอย่างเงี้ยใช้งานมาตลอด มันใช้งานได้ง่ายใช้งานได้สะดวกครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นโซเชียลมีเดียแบบใหม่นะครับใช้โปรโตคอลที่ชื่อว่า Nostr แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เหมือนพงเนี่ยลองโหลดมานะครับ แอปชื่อ Amethyst แต่ว่าจริงๆเราเรียกว่า Client ครับ เอาเป็นว่าเรานอกเรื่องแค่นี้กลับมาที่รีวิวตัวนี้ต่อ คือเราก็จะใช้ไอจอตัวนี้เป็นจอหลักใช้งานไปตลอดเวลาครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะเปิดเข้าไปใช้งานด้านในก็คือเป็นจอรองเนี่ย ก็คือเราต้องการจอที่มันใหญ่ขึ้น มีพื้นที่ให้ใช้งานมากขึ้น หรือว่าต้องการเปิด 2 แอปพร้อมกัน 3 แอปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงเนี้ยมีพวก UX UI หรือประสบการณ์การใช้งานที่ดีมากๆนะครับ เรามาลองดูกัน อันนี้พงเปิดให้ดูเลยปึ๊บ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ สมมุติพงเปิดแอปเอาเป็น YouTube ละกันอ่ะ เปิดเป็น YouTube อันนี้ค้างไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าพงปิดหน้าจอปุ๊บ แล้วมาเปิดด้านนอกต่อใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็ยังเป็นหน้านี้อยู่เหมือนเดิม มันใช้งานต่อเนื่องได้สบายครับ อันนี้เป็น YouTube อยู่ แล้วถ้าเกิดว่าพงเปิดมาปึ้ง มันก็จะยังเป็น YouTube อยู่ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนด้วย ก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ต่อเนื่อง seamless ทั้งจอนอกและจอในเลย แต่ว่าแอบบอกไว้นิดนึง คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าพงปรับมาเป็นแนวนอนเนี่ย แล้วพงดู YouTube นะ ถ้าเกิดว่าพงพับขึ้นมาปุ๊บ มันจะเข้าโหมดที่ทำให้พงเนี่ยเห็นตัววิดีโอเนี่ยแต่ครึ่งจอบนครับ มันก็ทำให้พงเนี่ยตั้งดูได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยพงลองกับ Disney Plus Hotstar ละ มันไม่สามารถจะปรับเป็นแบบครึ่งจอบนได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นหนึ่งปัญหานะครับที่มันยังไม่ได้รองรับ UX UI ที่ดีๆ แบบนี้ให้ครบทุกแอป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังเป็นแบบ UX UI ที่ติดติดขัดขัดๆเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ได้ seamless เข้าไปในทุกแอปนะ อันนี้พงลองมาได้เจอยังไงพงก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าใครดูสตรีมมิ่งหรือว่าใครใช้แอปที่เอาไว้ดูวิดีโอตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวไหน รองรับการใช้งานครึ่งฝาบนครึ่งฝาล่างแบบนี้บ้าง แต่ว่าตอนใช้จอใหญ่ๆแบบนี้มันดีมากๆเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวกราฟให้ดูครับ Trading View นะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาเปิดดูนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันใหญ่มาก แม้ว่าเมื่อกี้มันจะมีการ refresh บ้างนะครับ แต่ก็เห็นว่ามันไม่ได้ยาวนานอะไรมากครับ และอันเนี้ยสาเหตุที่มัน refresh เนี่ยคือผมเปิด indicator ค่อนข้างเยอะครับ มันก็อาจจะกินทรัพยากรเครื่องกินแรมพอสมควรนะครับ แต่ว่าพอเราต้องการจะดูกราฟเนี่ยเปิด indicator มาเยอะแยะแบบนี้นะครับ ทั้ง RSI ทั้ง MACD หรือ MACD เนี่ยนะครับ คนที่เข้าใจพงเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าถ้ามือถือบาร์ไทเนี่ยมันใช้งานลำบากครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมือถือจอใหญ่ๆแบบนี้ 7.8 นิ้วเลยนะ ใช้งานสะดวกใช้งานง่ายครับ เลื่อนดูอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ดูได้สะดวกสบายครับ ตอนนี้กำลัง sideway เลยนะ Bitcoin แต่เอาเป็นว่าช่างมัน ตรงนี้ Taskbar ด้านล่างใช้งานได้สะดวกครับ เราลองมาดู Taskbar ด้านล่างตรงนี้กันนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะ อันนี้ก็จะเป็นการที่เปิดขึ้นมาดูแอปว่าเราอยากจะใช้แอปไหนได้แบบไวๆครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดดู recent file ครับอย่างอันเนี้ยผมเปิดดูพวกรูปภาพต่างๆไว้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นแอปหลักที่เราเอามาตั้งเอาไว้ว่าเราใช้อะไรบ่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายด้านขวามือตรงนี้ครับ recent app นะครับเรามาดูการ recent app นะ อันนี้ผมเปิด Trading View อยู่ เปิดไปที่ Social Media เมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับเปิดมาที่ YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่ามันใช้งานง่ายใช้งานได้สะดวก แล้วก็พงอยากให้ดูอีกนิดนึงว่า Taskbar มีลูกเล่นอีกนิดนึงด้วย เวลาที่พงอยากจะทำอะไรเพิ่มเนี่ยนะครับอันนี้พงออกไปก่อน คือเราสามารถแตะที่แอปไหนค้างก็ได้นะครับ แล้วก็ลาก มาสร้าง grouping เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ได้ด้วยนะครับทำให้มันไม่ได้ถูกจำกัดการใช้งานไวๆได้แค่ 4 แอปหลักตรงนี้นะ เราใส่กี่โฟลเดอร์ก็ได้ใส่เข้าไปกี่แอปก็ได้นะครับ ใช้งานง่าย แล้วก็ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้งานไวๆ กดค้างไว้จะมีเมนูย่อยเมนูลัด เปิดขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานด้วย Seamless ไหมสะดวกสบายครับ แล้วก็สำหรับการใช้งาน 2 แอปกับ 3 แอป มาดูกันครับ เขาไม่ได้ให้เราใช้งานแบบเปะสเปะสปะอะไรอย่างงี้นะ สมมุติว่าพงเปิด Facebook อยู่นะครับ แล้วพงอยากจะเปิดอีกแอปหนึ่งเอามาดูคู่กัน หรือบางคนก็อาจจะแอบเทียบราคา Shopee Lazada อะไรอย่างงี้นะสำหรับการสั่งซื้อเครื่องนี้พงรู้นะ หลายคนอาจจะแบบอยากกำลังซื้ออยู่ พงอยากเปิดอีกแอปหนึ่งมาคู่กัน พงแค่แตะค้างไว้แล้วลากมาด้านข้างปุ๊บ นี่แล้วมันก็จะเปิดด้านข้างกันแบบนี้ใช้งานสะดวกสบายนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเลื่อนเนี่ยนี่เปิดมาดูแอปเดียวแบบใหญ่ ๆ ได้ด้วย สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ อันนี้อ่ะ อยากจะดู Facebook ใหญ่ ๆ นี่ใช้งานง่าย ๆ นะครับ เลื่อนกลับมาตรงกลาง แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปิด 3 แอปล่ะอ่ะพงลองเข้าไปอีก 1 ตัว YouTube นี่ มันเหมือนจะเปิดเป็นแบบลอยๆ ตรงกลางใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ นี่อันนี้เราสามารถใช้งาน 3 อันแบบนี้นะครับ กลางซ้ายขวาแบบนี้ได้ อยากจะใช้งานอันไหนก็แตะๆเอานี่แบบนี้นะครับอ่ะอยากจะขยุมลองขยุมดูเขาบอกให้ขยุมก็จะรู้ว่า เราใช้งานเป็นอะไรมานะ มันก็จะมี View Mode ว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆ การใช้งาน 3 แอปเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ 2 รูปแบบนะครับ อย่างแรกก็คือซ้ายกลางขวานะ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือซ้ายกับขวาเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นแบบกว้างๆเต็มๆจออยู่ด้านล่างอีก 1 แอปนะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง 2 แบบครับ ถือว่าก็ออกแบบ UX UI มาให้เราใช้งานได้สะดวกให้เราเลือกใช้งานได้ทั้ง 2 แบบครับ แต่ว่าตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่า Taskbar ด้านล่างเนี่ยมันใช้งานได้แค่นี้หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าไม่อยากได้อะไรในเนี้ยเราสามารถที่จะเข้าไปจัดการมันได้ง่ายๆครับ กดค้างไปเลยนะครับ แล้วก็มี Setting อันนี้เข้าไปที่ Setting ปุ๊บ เราก็จะเห็นครับว่าแอป Library ปิดได้นะครับ มันก็จะหายไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเปิดมันก็จะกลับมาครับ Recent File นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่า OPPO เขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันดีนะ เพราะฉะนั้นไอจอนอกจอในแบบนี้มันก็ให้ประสบการณ์การใช้งานที่แบบว่าโอ้โห ซื้อเครื่องเดียวอะใช้ได้ทั้งจอใหญ่จอเล็กแบบเต็มที่นะครับ อาจจะมีติดบ้างนิดหน่อยๆ อย่างเรื่องของแอปที่มันอาจจะยังไม่ได้ compatible ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ติดก็คือเหมือนตัวพับเล็กนี่เลยครับ ก็คือเวลาที่เราอยากจะถ่ายรูปเนี่ย แล้วเราพับกล้องนะครับพับหน้าจอนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราพับกล้องเนี่ยปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ามันแบ่งการใช้งานเป็นจอบนกับจอล่างได้ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดดูรูปเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกันทั้ง2เครื่องครับ คือรูปเนี่ยมันไม่ถูก แบ่งครึ่งจอตามไปด้วยนะอ่ะ อันนี้ผมเปิดรูปมานะครับ อ่ะต่อให้เราเปิดหน้าจอแนวนอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพับปุ๊บ มันก็จะไม่แบ่งครึ่งบนครึ่งล่างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดเป็นกล้องนะแล้วพับเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกแบ่งการทำงานครึ่งบนครึ่งล่างชัดเจน อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะที่พงอยากให้ OPPO เขาไปปรับปรุงไปอัปเดตให้เราใช้ในซอฟต์แวร์ตัวหน้า ก็จะได้มีแบบการใช้งานที่มันดีขึ้นไปอีกนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวจากตัวพับใหญ่จาก OPPO ที่เอาเข้ามาขายครั้งนี้ครั้งแรกในเมืองไทยครับ ส่วนราคาเนี่ยต้องบอกว่าวันที่พงอัดรีวิวเนี่ยพงยังไม่รู้นะครับ พงอาจจะรู้หลังเพื่อนๆด้วยซ้ำเพราะว่าวันที่ประกาศราคาพงทำงานอยู่พงยังไม่ทราบแน่นอน แล้วหลังจากใช้งานมาก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พงแบบว่าประทับใจมากนะ เรามาลองดูกันนะครับ อันนี้พงเปิดแอปพลิเคชันอัดเสียงอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะ ก็จะได้ยินเสียงจากไมโครโฟนของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ พงคิดว่ามันทำงานได้ดีมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบใช้อัดเสียงบ่อยๆเนี่ย หรือว่าถ้าเกิดถ่ายวิดีโอแล้วไม่มีไมโครโฟนแบบไม่มีไมโครโฟนดีๆ ก็เอามาใช้แก้ขัดได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมคิดว่าเราได้ benefit จากมือถือเครื่องนี้ไปแบบเต็มๆเลยล่ะครับ แล้วมาถึงตอนสุดท้ายครับผมขอสรุปนะ แต่อาจจะยาวนิดนึงครับ เพราะว่ารายละเอียดมีเยอะนะครับ อย่างแรกจอด้านนอกนะครับ ใช้เป็นจอหลักแทนโทรศัพท์มือถือแบบ bar type ได้แบบสบายๆครับ ใช้ทดแทนได้ 100% เลย แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้จอที่มันใหญ่ขึ้นนะ เราก็เปิดจอด้านในขนาด 7.8 นิ้วมาใช้ครับ สเปคเนี่ยเลิศเลอมากๆครับ AMOLED 1400 nits รองรับ Dolby Vision ครับ คือเรื่องเป็นจอเนี่ยก็ถือว่ารองรับ ทุกๆ อย่างอย่างที่ตัว flagship ควรจะเป็นครับ หายห่วงได้เลยลำโพงดีไมค์ดีนะครับ แล้วก็วัสดุก็พรีเมียมนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยตัวกล้องหลักถือว่าเทพมากๆ แม้ว่ากล้องอื่นอาจจะ drop ลงมาบ้างนะครับ ไม่ได้ดีเท่ากล้องหลัก แต่ว่าก็ถือว่ากล้องหลักยังเป็น King of Camera ของมือถือในปัจจุบัน แล้วก็ตัว Expand Mode ยังเป็นจุดเด่น แล้วก็เป็นจุดที่ผมชื่นชอบมากที่สุดใน Find Series ที่เขามีการ Co-engineering with Hasselblad นะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่น IPX4 ด้วยเมื่อกี้พงลืมพูดไปเนาะแล้วก็มีslider ด้วยนะครับ เอาไว้ปรับพวก Ring Vibrate หรือว่า Silent พวกนี้ ซึ่งแฟนๆ ของ OnePlus เนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันดีครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักเลยครับ แล้วก็ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ก็คือเบาบางแล้วก็เอาอยู่ครับ กับมือถือ Find N3 ของ OPPO เครื่องนี้ครับ รวมถึงการจับถือที่แทบจะไม่มีเครื่องไหนให้ได้ที่มีวัสดุทั้งโลหะแล้วก็หนังในตัวแบบนี้ครับ ทั้งหมดก็เป็นรีวิวของมือถือเครื่องนี้จากพงครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้ยังไงพงฝากกด subscribe แล้วก็แชร์ให้คนอื่นดูกันบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาดูรีวิวของพงบ่อยๆนะครับ ยังไงไว้เจอกัน สวัสดีครับ